สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาเอ่อเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะเจ้า มาอ่านสร้างรากฐานชีวิตคริสเตียน บทที่สามนะเจ้า ก็เขียนขึ้นโดยอาจารย์หมอวรุณ เลาหประสิทธิ์นะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์เจ้า ก็ขอพระเจ้าเพิ่มเติมชีวิตและกำลังสติปัญญาของอาจารย์สูงขึ้นสูงขึ้น ขอถ้อยคำของพระเจ้าที่ทุกคนได้ยินได้ฟังนะเจ้าขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติ แล้วก็ขอพี่น้องได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริงพระเจ้า ลูกอธิษฐานและขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำและถ้อยคำของพระองค์ ขอให้ตัด ขอให้แตะต้องจิตใจของพวกเราตึงคนอ่านแล้วก็ตึงคนฟังเนาะเจ้า ขอพระเจ้าโปรดปรานและขอพระเจ้าประทานให้เราเข้าใจและเข้าใกล้พระเจ้า ขอเรามีชีวิตเป็นเหมือนที่เรา จะอ่านในวันนี้เนาะเจ้าก็คือการเฝ้าเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเนาะเจ้า ก็ขอเราได้ใจแบบนี้ชีวิตแบบนี้เป็นเอ่อเป็นประจำเป็นอย่างระเบียบวินัยที่เข้ามาหาพระเจ้าเนาะเจ้าก็เหมือนเราเข้ามาหาพ่อหาแม่เนาะเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าเสริมกำลังหมู่เฮาตัวเจ้า ขอพระเจ้าเป็น ความเข้าใจให้เฮาตัวเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน บทที่สามการเฝ้าเดี่ยวและการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า เอ่อการเป็นคริสเตียนเนาะเจ้าบ่ใช่เป็นการมาเปลี่ยนศาสนาเนาะเจ้า แต่เป็นการกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนาะเจ้า เอ่อกับ กับพระผู้สร้างของเฮาเรื่องเรื่องของการเป็นคริสเตียนเนาะเจ้า เรื่องของคริสเตียนจึงเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์เฮาเนาะเจ้าบ่ใช่เรื่องของพิธีกรรมแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นการปฏิบัติการที่เฮามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ได้ก็เพราะว่าเฮาต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ องค์ประกอบของเฮาก็คือการสนทนากับพระเจ้าหรือว่าการอู้กับพระเจ้า มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเฮาผู้เชื่อเนาะเจ้า ก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ ผ่านการ ผ่านการอะไรส่วน อู้กับอู้หรือว่าการอธิษฐานหรือว่าเขาบ้านเฮาฮ้องว่าสนทนาเนาะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ขอให้เฮาได้เข้าใจในวันนี้ด้วยกันเนาะเจ้า การเฝ้าเดี่ยวและการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าคืออะหยัง การเฝ้าเดี่ยวคือการเข้ามาหาพระเจ้าและใช้เวลาเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าในชีวิตประจำวันเจ้า ดังนั้นการเฝ้าจึงมีการมีความสำคัญต่อพระเจ้าเนาะเจ้า สำคัญนักๆเลยเนาะเจ้าที่เราจะต้องเติบโตเจ้า เพราะเราการที่เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าเนี่ยเข้ามาหาพระเจ้าจะทำให้เราเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วก็ ของคริสเตียนทุกคนเนี่ยเจ้า พระเจ้าก็ฮักฮักพระเจ้าฮักบุตรพระบุตรของลูกของพระเจ้าเนาะ ลูกของพระองค์ก็จงใจให้พระเยซูพระบุตรของพระเจ้า อ่าเข้ามาในโลกมันนี้เนาะ คือเป็นก็ก็ขอบคุณพระเจ้าขอขอพระเจ้า พระเจ้าทรงฮักบุตรของพระเจ้าลูกของพระเจ้าทรงอยากชื่อเฮาลูกของเฮาลูกของพระเจ้าใจเวลากับพระองค์แล้วก็ให้เราเฮาเป็นเหมือนเหมือนพระองค์แล้วก็เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเนาะเจ้าก็เหมือนที่เฮามีลูกเนาะเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาก็อยากให้ลูกได้เข้ามามาอู้มาจ๋าด้วยเฮาเนาะเจ้าก็ฉันใดก็ฉันนั่นเนาะเจ้าก็พระเจ้าก็อยากให้เฮาได้เข้ามาหาพระเจ้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้า การเฝ้าเดี่ยวและการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าประกอบกับเอ่อมีอย่างพ่อง ก็มีการการอธิษฐานการนมัสการการอ่านพระคัมภีร์แล้วก็เชื่อฟังพระคัมภีร์เนาะเจ้า การเฝ้าเดี่ยวสำคัญจะใด ก็สำคัญเนาะเจ้าก็เหมือนที่อาจารย์อาจารย์เพิ่นเขียนว่าการเฝ้าเดี่ยวมีความสำคัญนักๆในชีวิตคริสเตียนเพราะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่คริสเตียนจะได้พบปะพระเจ้าปะกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว จำเป็นอย่างยิ่งที่คริสเตียนต้องสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ทุกๆวัน ตึงวัน ที่เขาจะปะพระเจ้าได้เนาะเจ้า คริสเตียนปกติต้องสนทนากับพระเจ้าก็คืออู้กับพระเจ้าเนาะเจ้าเฮาควรอู้กับพระเจ้าได้โดยโดยคำอู้ของเฮาอะเจ้าที่มาจากใจของเฮาอะเจ้า จึงนับว่าเป็นสิทธิพิเศษเนาะที่พระเจ้าให้เฮาพระเจ้าของฟ้าสวรรค์ให้สิทธิและโอกาสเอ่อกับเฮาเป็นพิเศษให้เฮาได้เข้ามาหาเปิ่งมาหาพระเจ้า เอ่อเฮามาใจเวลากับพระเจ้าได้อย่างใกล้ชิดและเป็นเป็นการส่วนตัวแบบนี้เวลาของการเฝ้าเดี่ยวกับ กับพระเจ้าจึงควรเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดีและกระตือรือร้นสำหรับเฮาเนาะ เอ่อก็พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์อย่างเฮาว่านะเปิดโอกาสให้เฮาเปิดทางให้เฮามนุษย์คนบาปได้เข้ามาใกล้กับชิดกับพระองค์เป็นการส่วนตัว กษัตริย์บนโลกเฮาเปิ้นเฮายังบ่สามารถเข้าไปเฝ้าได้เลยเนาะแต่เฮาขอบพระคุณพระเจ้าที่มีพระเมตตาต่อเฮาดะ ให้เฮาได้เข้ามาเฝ้าได้ทุกเวลาเลยจะกี่เอ่อจะวันไหนจะกี่เวลาพระเจ้าบ่เคยจำกัดแต่พระเจ้าชอบที่เฮาเข้ามาหาพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะเจ้าขอขอเฮาได้เข้ามาหาพระเจ้าพระบิดาของเฮาพระผู้ช่วยให้รอดของเฮาด้วยการเต็มใจแล้วก็ด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็ และกระตือรือร้นนะเจ้าเพื่อเฮาจะเติบโตไปกับพระเจ้าเพื่อเฮาจะมีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งกับพระเจ้านะเจ้า มัทธิวบทที่หกข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบสามเจ้า เมื่อท่านตั้งหลายอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าสื่อใจคดเพราะเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและที่หัวมุมถนน เพื่อจะให้คนทั้งปวงได้หัน เฮาบอกความจริงแก่ท่านว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นใน และเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตร หันในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน อย่างเปิดเผย แต่เมื่อท่านอธิษฐานจะใช้คำอู้ซ้ำซากไร้ประโยชน์เหมือนคนต่างชาติ เพราะเขาคิดว่าอู้นักนักหลายกำพระเจ้าจึงจะทรงโปรดฟัง เหตุฉะนั้นท่านอย่าเป็นเหมือนเขาเลย เพราะว่าสิ่งใดซึ่งท่านต้องการพระบิดาของท่านทรงฮู้ก่อนที่ท่านทูลขอแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างใดก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกหนี้ของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ นั่น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้าย เหตุว่าราชอาณาจักรและฤทธิเดชและสง่าราศีเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา แม่นละเจ้าขอบคุณพระเจ้าคำตอบคำพระคำตอนนี้เป็นพระดำรัสของสอนของพระเยซูเรื่องการอธิษฐานนะเจ้า ในพระคัมภีร์ตอนนี้เริ่มต้นว่า <coughs> เมื่อท่านอธิษฐานบ่ได้ใจกำว่าถ้าท่านอธิษฐาน นั่นแสดงให้หันว่าการอธิษฐานเป็นเรื่องปกติในประจำวันของเฮา ของประจำวันของผู้เชื่อในสมัยนั้นเนาะเจ้า ก็คือความสัมพันธ์กับพระเจ้าอ่ะเจ้า ก็สังเกตถ้าเราสังเกตได้ว่าคำสองคำเมื่อว่าเมื่อท่านหรือว่าที่ใจคำว่าถ้าท่านเมื่อได้แสดงว่าเราจะต้องทำเราทำไปเลย แต่ว่าถ้าเนี่ยสมมติมันเป็นเป็นคำสมมุตินะเจ้าก็คือยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเราต้องทำนะเจ้า <laughs> เอ่อขอสุมาตัวเนี่ยถ้าทำให้เอ่อสับสนนะเจ้าก็บ่เป็นอย่างเจ้าอันนี้เนาะ เอาแค่แบ่งปันกันเฉยๆนะเจ้า <coughs> ขอสุมาเด้อ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในความเป็นมนุษย์ของพระองค์ทรงเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบให้เฮาทำตามอย่างพระองค์นะเจ้า ในการดำเนินชีวิตที่พระบิดาทรงปรารถนา พระองค์ทรงใจเวลาตอนเจ้ามืดออกไปเข้าเฝ้าพระบิดา มาระโกบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าจึงเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคริสเตียนที่ต้องทำอย่างนี้แบบนี้ตัวนะเจ้า ก็ขอเฮาได้เป็นเหมือนที่พระเยซูนะเจ้าเอาตัวข้าพเจ้าต้องยอมรับสารภาพว่าบ่เคยได้ตื่นมาเจ้าเจ้าเข้าเฝ้าพระบิดาเหมือนที่เอ่อที่พระเยซูได้กระทำเจ้ามืดนั่นแหละเจ้า <laughs> ก็ขอให้เฮาได้เป็นคนแรกเอ่อขอให้เฮาให้พระเจ้าเป็นคนแรกที่เฮาตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาแล้วให้พระเจ้าเป็นความฮักครั้งแรกของเฮาความฮักครั้งแรกก็คือความฮักที่เฮาเมื่อเฮาความฮักบริสุทธิ์อะเจ้าก็คือก็เหมือนก็เหมือนกับที่เฮาถ้าเฮาฮักไผเฮาก็อยากหันหน้าตื่นมาก็อยากหันเอาวันทั้งวันเฮาก็อยากหันหันคนที่เฮาฮักเนาะเจ้าก็ขอให้เฮาได้หันพระเจ้าได้อู้พระอู้ตัวพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเฮานะเจ้าก็ขอให้เฮาได้ฮักพระเจ้าเหมือนที่พระเจ้าฮักเฮานะเจ้าพระเจ้าพอลงมาก็จะยิ้มแล้วก็จะจะปองเปิงพอใจในหมู่เฮานะเจ้าลูกๆของพระเจ้านะเจ้าขอบคุณพระเจ้ามาระโกบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าขั้นเวลาเจ้ามืดพระองค์ได้ลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐานที่หั่นพระเยซูเองเป็นพระเจ้าในสภาพของมนุษย์ก็ยังทรงยังอธิษฐานกับพระเจ้าตัวเช่นเดียวกันนะเจ้าหนึ่งเอ่อยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบหกเจ้าให้เฮาหันว่าแสดงให้เฮาหันว่าการอธิษฐานเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเฮาที่เฮาบ่ควรขาดนะเจ้าสดุดีบทที่ห้าข้อที่สามโอ้ข้าแต่พระยาพระเยโฮวาในเวลาเจ้าพระองค์จะทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ในเวลาเจ้าข้าพระองค์จะเตรียมคำอธิษฐานทูลต่อพระองค์และเข้าเฝ้าและเฝ้าคอยดูอยู่กษัตริย์ดาวิดผู้รับใช้ของพระเจ้าก็อาบชีวิตด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆวันเจ้าทุกๆเจ้าเจ้าโดยสรุปแล้วชีวิตคริสเตียนที่ปกติต้องมีการอธิษฐานนะเจ้าคือการสนทนากับพระเจ้าอู้กับพระเจ้าอะเจ้าเพราะนั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างเฮากับพระเจ้านะเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพระบิดาและเฮาเป็นลูกเป็นบุตรของพระเจ้านะเจ้า <coughs> ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์พระองค์ทรงประทานอำนาจให้เป็นบุตรของพระเจ้าคือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์บ่มีบุตรคนใดที่บ่เคยอู้บ่เคยจากับป่อของตัวก็ฉะนั้นนะเจ้าคริสเตียนก็บ่ควรหยุดที่จะสนทนาหรือว่าเข้ามาหาพระบิดาเนาะเข้ามาอธิษฐานเข้ามาอ้อนวอนเข้ามาอู้กับพระเจ้ากับพระบิดาในสวรรค์ของเฮาเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้ บอกว่าจงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง และจงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อวิสุทธิชนทุกคน และอธิษฐานเพื่อข้าเพื่อข้าพเจ้าตัว เพื่อจะทรงประทานให้ข้าพเจ้ามีกำอู้และเกิดใจกล้าประประกาศถึงข้อลึกลับแห่งความข่าวประเสริฐได้ พระเจ้าทรงสร้างเฮามาก็เพื่อมาสามัคคีธรรมกับพระองค์ ตั้งแต่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ที่สวนเอเดน แต่เมื่อมนุษย์คนแรกนั่น กู่แรกนั่นได้กระทำบาปต่อพระเจ้า ความบาปความดื้อดึงของมนุษย์ก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันสูญหายไปเนาะเจ้า ก็เมื่อพระเยซูทรงเสด็จลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นำการยกโทษบาปแก่ผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ พระเยซูทรงทำให้เราเกิดการ การคืนดีกับพระบิดาเนาะเกิดความสัมพันธ์ของเราคืนดีกับพระบิดา ระหว่างพระบิดาหรือว่า ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์อย่างเราเนาะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่เพิ่นให้พระเยซูได้เข้ามานำเราแล้วก็ขอบคุณพระเยซูก็คือพระคุณสอนพระคุณเนาะเจ้าที่เราได้ได้รับความโปรดปรานนี่ด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้า คือพระเยซูเป็นตัวแทนให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้าเนาะเจ้า เหมือนที่ โรมบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดเนาะเจ้าปัจจัยเพียงเต้าอั้นเฮาตั้งหลายยังชื่นชมยินดีในพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเฮาผู้ทรงเป็นเหตุให้เฮาได้กลับคืนดีกับพระเจ้า สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบแปด ตึงหมดนี่ทั้งสิ้นนี่เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เฮาคืนดีกันกับพระองค์ ทางพระเยซูคริสต์แล้วก็ทรงโปรดประทานให้เฮามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า อาจารย์อาจารย์หมอได้กล่าวว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวในแต่ละวัน จะช่วยทำให้เฮาให้ชีวิตจิตวิญญาณ จะช่วยทำให้ชีวิต ฝ่ายวิญญาณของของเฮาเจริญเติบโตขึ้นในพระเจ้า ร่างกายของเฮาต้องการอาหารฉันใด ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเฮาก็ต้องการอาหารฉันนั้น พระวจนะหรือว่าพระกรรมของพระเจ้าคืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณของเฮาเนาะเจ้า ถ้าเฮาขาดการอ่านพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณก็จะอ่อนแอเนาะเจ้า การเฝ้าเดี่ยวเป็นการเข้าไปรับกำลัง แล้วก็เป็นความชื่นชมยินดี และรับคำแนะนำตักเตือนช่วยให้ชีวิตของเฮาถูกเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับพระองค์นักนักขึ้น ตึงวันตึงวันเนาะเจ้า แล้วก็มีชีวิตที่คงเส้นคงวาในการติดตามรับใช้พระเจ้า ถ้าเฮาละเลยหรือว่าเฮาทิ้งการเฝ้าเดี่ยว ก็จะส่งผลเสียกับชีวิตของเฮานะเจ้า ก็คือเฮาจะขาดการถูกสร้างชีวิตภายใน ให้เจริญเติบโตเป็นเหมือนพระเจ้าขึ้นทุกวันทุกวัน กำลัง เอ่อ เฮากำลังปฏิเสธ แล้วก็เฮาทำอย่างก็เป็นการที่เฮาปฏิเสธ เอ่อ สิทธิพิเศษที่จะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เนาะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็จึงเข้าต้องเข้ามาหาพระเจ้าเนาะเจ้า เฮาถ้าเฮาบ่เข้ามาเฮาก็จะขาดประสบการณ์แห่งฤทธิ์เดชและการฟื้นฟูใหม่ในจิตใจของเฮาเนาะเจ้า เฮาจะขาดพระพรที่พระเจ้าทรงทำการยิ่งใหญ่ผ่านทางชีวิตของเฮาได้ เฮาจะกลายเป็นคริสเตียนที่อ่อนแอฝ่ายวิญญาณเนาะเจ้า เออ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าเนาะเจ้า เอ่อ มันจะยาวไปก่อนหาเดี๋ยวก่อนเนาะ เอาเอาคำต่อคำน้อยเนาะเจ้า อ่า เฮาเฝ้าพระเจ้า เฮาเฝ้าเดี่ยวได้อย่างใดเจ้า อ่า เข้าเฝ้าเดี่ยวได้อย่างใดก็คือเมื่อเฮาตระหนักว่าการเฝ้าเดี่ยวนั่นสำคัญ สำหรับชีวิตของเฮา เฮาก็เลยต้องสนใจว่าเฮาจะมีชีวิตในการเฝ้าเดี่ยวอย่างใดให้มีประสิทธิภาพ ก็มีสี่ข้อที่จะเสนอนะเจ้า สี่ประการก็คือ มีท่าทีในใจที่ถูกต้อง แล้วก็มี อ่า อันที่สองก็คือ เอ่อ เอาข้อหนึ่งกันเนาะเจ้า เอาข้อหนึ่งค่ะ มีท่าทีที่ถูกต้อง สิ่งแรกที่เฮาควรทำในการเฝ้าเดี่ยวคือการ คือมีการมีท่าทีในใจที่ถูกต้องเหมือนดังพระเจ้า กล่าวกับ เอ่อ ซามูเอลว่า พระเจ้าทอดพระเนตรบ่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้ามองหรือว่าทอดพระเนตรในจิตใจ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่เจ็ด แต่พระยะโฮวาตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองที่รูปร่างหน้าตาหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยเฮาบ่ยอมรับเขา เพราะพระยะโฮวาทอดพระเนตรบ่เหมือนกับที่มนุษย์ดู ด้วยว่ามนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยะโฮวาทอดพระเนตรจิตใจเนาะ ขอขอบคุณพระเจ้าเนาะ เพราะความคิดของพระเจ้ากับการมองของพระเจ้าบ่เหมือนของเฮาเนาะเจ้า บางครั้งดูเหมือนเฮาจะกระทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ด้วยท่าทีที่ผิด เหมือนกับกษัตริย์ อามาชิยาเนาะที่ว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่บ่ใจด้วยพระทัยที่แท้จริง สองพงกษัตริย์บทที่สิบสี่ข้อที่สามถึงสี่และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาสายตาของพระโยโฮวา แต่ยังบ่เหมือนกับดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำตามทุกสิ่งที่โยอาโยอาสราชบิดาของพระองค์ได้กระทำ แต่ว่าปูชนียสถานสูงนั่นยังบ่ได้ทรงรื้อเหีย ประชาชน ยังคงถวายสัตว์บูชาและเผาและเผาเครื่องหอมบนบนปูชนียปูชนียสถานเหล่านั้นอ๋อสุมาเถอะนะเจ้าลิ้นมันปันกันเนาะดังนั้นเมื่อเฮาเข้ามาหาพระเจ้าเนาะเฮาก็ควรเข้ามาด้วยท่าทีที่ถูกต้องท่าทีที่จริงใจด้วยใจที่หิวกระหายอยากจะปะกับพระเจ้าเฮาควรเข้ามาด้วยท่าทีที่คาดหวังด้วยใจกระตือรือร้นจดจ่อต้องการปะกับพระเจ้านะเจ้าเช่นเดียวกับที่กษัตริย์ดาวิดเจ้ามีต่อพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์จิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์โอ้ฮาเลลูยาสดุดีเอ่อก็คือด้วยจิตใจที่หิวกระหายเนาะเจ้าสดุดีบทที่หกสิบสามข้อที่หนึ่งเจ้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์แต่เจ้าจิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ในดินแดนที่แห้งแล้วก็กระหายน้ำที่บ่มีน้ำอ่านี่ก็ต้องเนาะเมื่อชีวิตเฮาบ่มีพระเจ้าจิตวิญญาณของเฮาก็เหี่ยวแห้งเบิดน่ะเนาะก็ขอบคุณพระเจ้านะเจ้าแล้วเกือบเกือบเอาหำเอาหำข้อนะเจ้าสดุดีบทที่สี่สิบสองข้อหนึ่งถึงสองกวางกระเสือกกระสนหาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใดโอข้าแต่พระเจ้าจิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้นจิตวิญญาณของข้าพระเจ้ากระหายหาพระเจ้าหาพระเจ้าผู้ทรงมีพระชนเมื่อใดข้าพเจ้าจะได้ปรากฏข้าพเจ้าจะได้ปรากฏต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วถ้าเฮามีท่าทีแบบนี้เฮาจะบ่ผิดเวลานิ่งเฉยหรือว่ามาสายแต่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจยกย่องและปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้ามีท่าทีที่รอคอยพระเจ้าใจสงบนิ่งโดยตระหนักว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่เกรงกลัวในสภาสภาของบรรดาผู้บริสุทธิ์ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามเหนือกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์สดุดีบทที่แปดสิบเก้าข้อที่เจ็ดคือพระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่เกรงกลัวอย่างยิ่งในสภาของบรรดาวิสุทธิชนและบรรดาผู้ที่อยู่รอบพระองค์เกรงขามพระองค์ฮาเลลูยาและการตอบสนองที่ดีที่สุดต่อพระเจ้าในการเฝ้าเดี่ยวคือการเชื่อฟังและกระทำตามที่พระเจ้าทรงสอน จากพระวจนะของพระองค์ นั่นเป็นข้อแรกเนาะเจ้า ไว้เฮามาต่อข้อที่สองทำไมเนาะเจ้า ข้อเพราะคิดว่าน่าจะยาวไปเนาะเจ้า ก็ขอสุมาด้วยเนาะถ้ามันยาวไปนะเจ้า ก็คิดว่าจะเอาให้จบบทแต่ว่ามันยาวไปเนาะเจ้า ก็ไว้เฮามาต่อทำไมบ่พวกนี้เนาะเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณถ้อยคำของพระองค์ ขอบคุณสำหรับผู้รับใช้ของพระองค์ ที่ได้เขียนหนังสือนี้ขึ้นมาสร้างรากฐานชีวิตคริสเตียนคือมาเอ่อ เป็นการเตือนความจำของเฮาเนาะเจ้าว่าให้เฮาได้ใช้ชีวิตประจำวันของเฮา เอ่อด้วยการเข้าเฝ้าพระเจ้ามานมัสการพระเจ้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้า ก็ขอชีวิตของเฮากูกู้กูคนเป็นดังนั้นเนาะเจ้า พระเจ้าอวยพรนะเจ้า สวัสดีเจ้า ฮาเลลูยา